สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับก็เรามาเจอกันในคลิปที่สองนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มัดรวมสี่นอยนะครับแล้วก็เป็นแนวแนวทางเลขตารางนะครับเพราะว่าพี่ๆบางท่านก็อาจจะชอบจับวินที่เลขตารางเนาะอาจจะไม่ได้ชอบตัวเจาะนะครับก็อย่างที่ผมพูดไว้ก่อนอันนี้ว่าแนวทางนะครับก็อาจจะชอบ ไม่เหมือนกันนะครับเป็นความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันเนาะท่านใดที่ชอบจับวินนะครับหรือว่าชอบตัวเจาะนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้แนวทางหวยฮานอยของเรา ผมให้แปดกับ แปดกับสอง แปดเนี่ย เข้ามาแค่รอบเดียวก็คือเป็นหลักร้อยเนาะ แล้วก็ไม่มาเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ไม่หลุดไปนะครับในเลขแปดนะครับเฉพาะกิจนะครับผมศูนย์เจ็ดสามสองสี่นะครับในรอบแรกก็ใครรูดที่สองเนาะรอบเนี้ย มาตรงๆเน้นๆเลยสองสี่นะครับ นี่เนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครจับวินที่เลขตารางก็เจ็ดสามนะครับ ก็ถือว่ามา ถ้าเกิดใครจับวิน เลขตารางเนี่ยก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับ เนาะก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับถ้าเกิดใครจับวินเนาะแต่แต่ถ้าเกิดใครตามตัวเจาะก็มาหนึ่งคู่นะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับศูนย์หนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับในรอบนี้ของเราไม่มานะครับ ส่วนฮานอยปกติแปดสองห้ากับสามสี่ นะครับของเราสองห้าไม่มีนะครับใครรูดที่สองเข้าไปที่สองห้านะครับส่วนเลขตารางนะครับเข้าไปที่สามสี่นะครับผม นี่เนาะ ส่วน วี ไอ พี นะครับหนึ่งเก้าเก้ากับหนึ่งเก้าของเราไม่มีนะครับพี่ๆก็สรุปแล้วนะครับมาในรอบฮานอยเฉพาะ เฉพาะกิจเนาะก็คือเลขตารางมาที่เจ็ดสามนะครับส่วนในตัวเจาะของเรามาสองสี่ แล้วก็ฮานอยปกติมาในสายรูดนะครับสายรูด สองเนาะเข้าไปที่สองห้าแล้วก็เลขตารางมาที่สามสี่นะครับพี่ๆเนาะส่วนรอบพิเศษกับรอบ วี ไอ พี ต้องขอโทษด้วยนะครับแนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝาก บ้านเสี่ยงโชคไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะท่านใดที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้ วันนี้นะครับเลขตารางของเรานะครับ หนึ่ง สี่ สามนะครับ สอง แปด แล้วก็ แล้วก็ห้านะครับสาม ห้า สอง หนึ่ง แปด สี่นะครับผม ส่วนนะครับ สายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่เลข สาม นะครับ สายรูดให้ไปที่ อืม ว่าจะให้สามกับสองนะครับพี่ๆ เนาะ อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นเลขสองนะ เพราะว่าผมใช้สามกับสอง นะครับ ให้ ให้วิ่งสองเนาะ วิ่งสองกับสาม รูดสามนะครับ ส่วนในตัวเจาะของเรา ตัวเจาะนี้ผมให้ไปที่ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามแปด นะครับ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปด นะครับผม มาดูตัวเน้นตัวเจาะ มาดูตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ผมก็จะมีในที่ สามห้า สามสี่ สองแปด สองหนึ่ง นะครับผม เลขตารางก็จะเป็นที่เลขสองกับเลขสามนะครับ ถ้าในที่จับวินเนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนเลขสามตัว สามตัวให้ไปที่ สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ สลับแนวทาง นะครับ ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบยังไงก็ค่อยแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับผม วันนี้ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตาม ขอให้ดวงเฮงดวงปังนะครับ มาเน้นๆก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้โชคดีนะครับ กราบสวัสดีครับ